รอยยิ้มเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของชาติ คือเรื่องของความเป็นคนไทย มีความแจ่มใสนะการยิ้มทักทาย การแสดงออกซึ่งมิตรไมตรีเนี่ยผมคิดว่าเป็นเอกลักษณ์ของนักกีฬาไทยนะนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความเป็นไทยได้ดีที่สุดเลย คนเห็นภาพแบบนี้เนี่ยนอกจากความเก่งในสนามแล้ว การมีน้ำใจนักกีฬาในสนามแล้วเนี่ยก็จะเห็นรอยยิ้มความสดใสร่าเริงของนักกีฬาเป็นเสน่ห์ดึงดูดก็ต้องขอบคุณทีมวอลเลย์บอลนะครับที่สามารถที่จะไปเป็นทูตของประเทศไทยด้วย แสดงออกถึงความเป็นไทย ไปแสดงสิ่งดีงามให้คนทั่วโลกได้เห็น
เสียงจากผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีถึงความประทับใจเช่นเดียวกับพี่น้องร่วมชาติทุกคนเมื่อได้เห็นผลงานความเป็นเลิศในเกมกีฬาที่มาพร้อมกับการแสดงออกถึงเอกลักษณ์ประจำชาติเหนือสนามแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลกมันอาจเป็นความแน่นแฟ้นของสมาชิกทุกคนในทีมจึงนำมาสู่ความสุขที่ถ่ายทอดออกทางใบหน้าบางคนบอกว่านี่แหละคือ Softpower หรืออิทธิพลทางวัฒนธรรมของชาติที่ช่วยดึงดูดชาวโลกให้หลงไหลและอยากจะเดินทางเข้ามาสัมผัสแต่ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามสิ่งสวยงามที่เกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่อย่างใด
มันต้องสร้างกันให้เกิดมาเป็นวัฒนธรรมขององค์กรทีมวอลเลย์บอลทั้งหมดเราพยายามบอกกันมาว่าการที่ทุกคนได้ติดธงไตรรงค์ที่หน้าอกเนี่ยมันหมายถึงเป็นตัวแทนชาติไทยแน่นอนครับหลักก็คือเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแต่ในความเป็นจริงคำว่าชาติไทยเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะวอลเลย์บอลชาติไทยในที่นี้มันหมายถึงขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมวิถีชีวิตของความเป็นไทยที่เราจะต้องแสดงออกให้โลกได้รู้จักในสิ่งที่เป็นเรื่องที่งดงามหรือดีงามของเราเพื่อให้โลกได้เห็นว่านี่คือไทยสิ่งที่นักกีฬาได้แสดงออกมันเป็นความเข้าใจตรงกันของทุกฝ่ายทุกคนแล้วก็เห็นว่านี่แหละเราควรจะทำหน้าที่ให้ครบทุกมิติ
จะเรียกว่าเล่นไปด้วยยิ้มไปด้วยก็ได้ แต่ถามว่าเราซีเรียสเรา concentrate ทุกเกมทุกแต้มไหมเราเป็นอย่างนั้นจริงๆค่ะ แต่เพียงแต่ว่าเราเครียดบนรอยยิ้ม มันน่าจะเริ่มต้นด้วยจากการซ้อม บางคนอาจจะมีตัวตนแบบนี้ อาจจะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้ แต่พอมันรวมกันมันดันเข้ากันเป็นแบบเหมือนไปเซตไว้แล้วแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ มันเกิดจากการซ้อมเพราะว่าเหมือนเวลาเราผิดพลาดในการซ้อม ซึ่งมันคือการซ้อมเราจะผิดพลาดกี่ครั้งก็ได้เราไม่ได้ว่ากัน พอมันเกิดการที่ไม่ได้มีการติการว่ากันเกิดขึ้นเนี่ยมันเลยมีรอยยิ้มในระหว่างนั้น มันก็เลยเป็นธรรมชาติไปเรื่อยๆ มันออกมาเป็นธรรมชาติ แล้วพอเราไปแข่งขันอย่างนี้ค่ะ ไม่ว่าเราจะเสียหรือเราจะได้แต้มมันกลายเป็นรอยยิ้มไปเลย พอเล่นๆไปทำไมยิ้ม เอ้าไม่ได้ซีเรียสกับแต้มนี้เลยเหรอ ไม่ได้ซีเรียสกับ skill ที่ทำเสียไปเลยเหรอ หรือว่าไม่ได้ซีเรียสกับ point ตรงที่ว่าคุณจะชนะแล้วแต่คุณนะเหมือนกับเขาขึ้น23 22เนี่ยทำไมเรายังยิ้มอยู่เลย เขางงแน่นอนแหละ
สมาคมเองเนี่ยก็ให้คำนิยามของตัวแทนทีมชาติไว้ เพราะเราเป็นตัวแทนของคนทั้งชาติ เพราะฉะนั้นเวลาเราออกแข่งขันต่างประเทศเนี่ย เราจะต้องนำวัฒนธรรมเอกลักษณ์ของเราเองนำไปสู่คนทั้งโลกให้ได้ โดยวิธีการยิ้มก็คือสยามเมืองยิ้ม เรื่องของการไหว้เอง เรื่องของการมีสัมมาคารวะกับผู้ควบคุมการแข่งขัน หรือกับผู้ใหญ่ต่างๆ เราพยายามที่จะนำสิ่งเหล่านี้ออกไปให้กับสังคมของโลกได้รับรู้ ก็เลยทำให้นักกีฬาของเราเนี่ยซึมซับเป็นรุ่นๆต่อมา เป็นเรื่องที่ดี เมื่อมีรอยยิ้มเนี่ยเขาก็จะสามารถลดเรื่องของความกดดันได้ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรื่องของ performance มันออกมาดี
ผลการวิจัยจากมหาวิทยาลัยชั้นนำในยุโรประบุว่าการเล่นกีฬาพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าช่วยยกระดับผลงานได้หลังจากนำอาสาสมัคร 24 คนมาตรวจดูค่าการใช้ออกซิเจนพบว่าการวิ่งไปพร้อมกับรอยยิ้มร่างกายจะใช้ออกซิเจนได้มีประสิทธิภาพกว่าการวิ่งหน้านิ่ง 2.78% สาวไทยไหว้สวยยิ้มเก่งจึงไม่ใช่แค่สบายตาผู้ชมเท่านั้นแต่ยังส่งผลดีต่อการเล่นของพวกเธอเองเรื่องนี้พิสูจน์ได้ในทางวิทยาศาสตร์ครับ
เขาก็แปลกใจนะมันเป็นไปได้ยังไงแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็ทพิสูจน์นะโดยเฉพาะ VNL ที่ผ่านมาเนี่ยให้เห็นชัดเจนว่าการดูกีฬาเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะ เขาไม่ได้ดูกีฬาด้วยความเครียดดูกีฬาเพื่อชัยชนะกีฬาเป็นส่วนหนึ่งของการพักผ่อนเป็นส่วนหนึ่งของการ entertain สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเปลี่ยนแนวในการจัดการแข่งขันเรื่องของ VNL ให้มาสู่การเป็นเรื่องของ entertain มากขึ้นเพราะฉะนั้นลักษณะของทีมไทยเนี่ยตรงกับสเปคของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติเขาถึงพยายามเอาเราไปเป็นต้นแบบในหลายๆเรื่องก็คงเป็นทีมเดียวที่คนทั่วโลกดูแล้วโอเคแพ้ชนะไม่รู้
ก็รู้สึกเป็นทูตวัฒนธรรมคนหนึ่งเลย เกมที่ลงไปทุกครั้งเนี่ยก็จะเกิดการทักทายด้วยกันแบบ ถ้าเป็นต่างชาติก็จะเป็น hi say hello อะไรเงี้ย แต่เราเป็น say hello ด้วยแล้วก็ยกมือไหว้ด้วย ซึ่งเราก็จะพูดว่า hi สวัสดีค่ะ คือเสมอตามหลังเสมอไม่ว่าจะเป็น good morning แต่เราก็มีสวัสดีค่ะ ต่างชาติเองค่ะเขาพูดกลับมาว่าสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต่างชาติเขาพูดตอบกลับเราต่อไปเราไม่ต้องพูด good morning แล้ว เราพูดสวัสดีค่ะไปเลย
ยุคสมัยหนึ่งหนังคาวบอยเคยส่งอิทธิพลทำให้กางเกงยีนและรองเท้าบูทได้รับความนิยมทั่วโลกภาพลักษณ์ความทันสมัยของญี่ปุ่นสะท้อนผ่านการส่งออกเทคโนโลยีและอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมถึงการ์ตูนในดวงใจทั้งในรูปแบบของภาพวิดีโอและหนังสือมาจนถึงการเติบโตของอุตสาหกรรมบันเทิงจากประเทศเกาหลีใต้สร้างกระแส fever ดารานักร้องรวมถึงอาหารเกาหลีทั่วโลกมองย้อนกลับมายังบ้านเกิดของพวกเรา อาหารไทยมวยไทยการไหว้และรอยยิ้มดูจะเป็นภาพจำลำดับต้นๆในใจของชาวต่างชาติเมื่อนึกถึงประเทศไทยนั่นคืออัตลักษณ์ความเป็นไทยที่คนทั้งโลกชื่นชมและเราเองต่างหวงแหนสืบสานต่อเนื่องจากรุ่นสู่รุ่นด้วยความภาคภูมิใจ
การแข่งขันมีความสำคัญ การที่เราชนะนะอันนี้มันมีความภาคภูมิใจอยู่แล้ว แต่ถึงแม้พวกเธอเนี่ยไม่ได้ชนะไม่ได้เป็นแชมป์โลกนะแต่ต้องยอมรับว่าคนชื่นชมนะและทั่วโลกรู้จักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย แม้ในเว็บไซต์ของสหพันธ์วอลเลย์บอลเอง ก็ใช้นักกีฬาไทยเนี่ยเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยซ้ำไป เป็นตัวอย่างที่ดีของเด็กและเยาวชนทั่วโลก กีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยครับผมคิดว่าเป็นกีฬาที่มีการเสียเปรียบได้เปรียบรูปร่าง ครั้งเนี่ยเวลาลงเล่นเนี่ยเราก็จะเสียเปรียบส่วนสูงแน่นอนแล้ว แต่เรายังสู้เรายังมีความเบิกบานเล่นได้อย่างสนุกตัวเล็กจิ๋วแต่แจ๋วใจสู้ยิ้มตลอดนะครับแม้ว่าจะพลาดให้กำลังใจกัน ภาพเหล่านี้ครับมันสะท้อนไปนะครับว่าเราอาจจะไม่ต้องชนะเลิศหรอกขอให้เราเล่นเต็มที่และแสดงออกถึงความเป็นไทย มีรอยยิ้มแบบนี้เนี่ยคนก็จะรักเป็นที่ชื่นชม สามารถจะสร้างความสุขให้คนไทยได้เพราะฉะนั้นเหรียญรางวัลไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่ว่าความสุขที่นักกีฬาได้สร้างให้กับคนไทยทั้งชาติเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่มีค่ามากครับ